สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Sunday วันนี้จะมาขับรถกัน โอเค ตอนนี้ขับรถอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยไม่ <laughs> ขับช้ามากเลยนะเนี่ยมันช้า
ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรลูก
GIGA PARK ครับ
โอเค ที่โลตัสรามสองนะคะ ไปดูกัน
นี่
มีอะไรบ้าง
คือต้องรอเดือนหน้าวันที่หนึ่งนะครับเขาจะเปิดทุกอย่างเลย จะมี Jump Hit ด้วยนะฮะ
โอเค
Jump Hit ผมเคยเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ ตรงนี้เป็นโซนตู้เกมครับ นี่มีเกมเต้นด้วย มีเยอะเลย มีเกมโยนบอลด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ power นะฮะ เป็นอีกอันหนึ่ง อืม ก็ย้อนกลับนะอ้าว ไปไม่ได้ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย ตรงนั้นมีตู้เกมด้วยนะฮะ แต่ผมคงไปไม่ได้ เพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว ตรงนี้คือสนาม ฟุตบอลนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดรอเดือนหน้า ยี่สิบวิสุดท้ายจะทันไหม อันนี้จะเป็นตอนที่ผม ขับพาน้องไปนะครับ นี่ อันนี้คือรถสำหรับเด็กๆนะครับ ควรให้ผู้ใหญ่ขับและ พาเด็กๆไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมขับแทนนะฮะ ขนาดผมยังขับแทนแม่เลยครับ ตอนก่อนหน้านี้นะครับ
เย้ เด็กโคงเด็กโคงบ๊ายบาย
เอาถ่ายยังไงก็ได้ให้
ถ่ายวิดีโอ
โซนด้านหน้าจะเป็นโซนหยอดเหรียญ สามารถให้เด็กๆมาเล่นได้นะฮะ อันนี้จะเป็นตอนที่ผมขับรถกับแม่นะฮะ นี่ รวมรูปความประทับใจ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย